สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดามปอย ABJ Channels นะคะ หลังจากที่เราไปซื้อของเสร็จแล้วนะคะ เมื่อตอนกลางวัน คลิปนี้เราจะมา เสนอว่าเราไปซื้ออะไรมาบ้าง ได้อะไรมาบ้างจากร้านอาหารเกาหลี โอเคค่ะ ชิ้นแรกเลยค่ะ นี่ก็คือ แทน สาหร่ายค่ะ ขนมสาหร่ายของเกาหลีของแท้เลยค่ะ ถุงนี้ราคา 3,000 ซีฟา ก็อยู่ที่ประมาณ 150 บาทนะคะ อย่างที่สองเลยค่ะ นี่คือสาหร่าย สาหร่ายอันนี้ไม่รู้ว่าเขาภาษาเกาหลีเรียกอะไร แต่ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าวากาเมะค่ะ ถุงนี้ราคาอยู่ที่ 2,500 บาท ก็ประมาณ 100 กว่าบาทบ้านเรานะคะ ใช้นิดเดียว ใช้ทำน้ำซุป ใช้นิดเดียวก็สามารถทำน้ำซุปได้แล้วค่ะ แบบออกแบบสไตล์ เกาหลี หรือไม่เราก็เอาไปใส่กับมาม่าเลยค่ะ ได้ค่ะ อันที่3เลยค่ะ นี่ค่ะ มาม่าเกาหลี มาม่าเกาหลีเนื้อ อันนี้เลยค่ะ ก็เอาวากาเมะมาใส่กับตัวนี้ก็ได้ค่ะ อร่อย อันนี้เนื้อไม่เผ็ด กล่องนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 50 บาทบ้านเรา อันชิ้นต่อไปเลยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ มาม่าเกาหลีเหนือทุกหลายๆคนอาจจะรู้จักที่เมืองไทยอาจจะมีขายนะคะ ก็ไม่รู้ว่าที่เมืองไทยราคาเท่าไหร่ แต่ที่นี่ก็อยู่ที่ 1,000 ซีฟา ก็ราคาประมาณ 100 บาทเช่นกันค่ะ อันต่อไปเลยค่ะ ที่บ้านเราหาที่นี่ก็หากินง่ายเหมือนกันก็คือนี่เลยค่ะ บ้านเราเรียกอะไรอะลืม ดอกเหมย ดอกเหมย แต่ตัวนี้ดอกเหมยมาจากเมืองจีนค่ะ เพราะว่า import จากเมืองจีน แต่ขายอยู่ที่ร้าน เกาหลีค่ะ ถุงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ100กว่าบาท เอาไว้ใส่ยำแซ่บๆ เดี๋ยววันหน้าจะรีวิวยำดอกเหมย
Yeah!
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่อไปก็คือที่เราจะเสนอก็คือ เครื่องทำพะโล้ เครื่องทำพะโล้ที่นี่ก็ไม่แพง ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรมั่ง แต่เอามาจากเมืองจีนค่ะ สังเกตเลยค่ะ ถุงหนึ่งก็อยู่ถุงละ 25 บาท 30 บาท ก็ไม่แพงเท่าไหร่ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ เพื่อความสวยความงามของผู้หญิงเรานะคะ นี่เลยค่ะ อันดับแรกวิตามินซีอย่าให้ขาดค่ะผู้หญิง เราต้องมีวิตามินซีเสริมร่างกายให้กับตัวเองนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ วิตามินซีดีต่อสุขภาพดีต่อผิวค่ะ ซองนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 100 บาท หรือ 2,000 ซีฟา ไม่รู้ว่าที่เมืองไทยเท่าไหร่นะคะ อย่างที่สองก็มีค่ะวิตามิน B Max ค่ะ ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของ นอนดึกเป็นสิวอะไรอย่างนี้นะคะ คือเรามาทำงานที่ต่างประเทศต่างแดนเวลานอนเราจะไม่ตรงกันกับที่เมืองไทย เรายังไม่ค่อยชินเราก็เอาวิตามินตัวนี้มาบำรุงนะคะ ถุงนี้ก็อยู่ที่ประมาณถุงละ100 บาทเหมือนกันค่ะ อันสุดท้ายค่ะ ตัวนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกชื่อว่าอะไร เพราะมันเป็นภาษาจีน พูดได้ค่ะ แต่อ่านไม่ออก ตัวนี้คิดว่าน่าจะเสริมสร้าง คนออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย เสริมคุณค่าทางอาหารประมาณนี้ถุงนี้นะค่อนข้างแพงหน่อย100 กว่าบาท ประมาณ120-30ประมาณนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่เราขาดไม่ได้ เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวย เราต้อง หาอะไรมาบำรุงตัวเองค่ะ เพราะเรา อยู่ต่างที่ต่างแดน โอเค เป็นไงคะราคา ก็อยู่ประมาณนี้อะค่ะ ก็ไม่ได้ถือว่าแพงมาก แล้วก็ไม่ถือว่าถูกมากสำหรับ อยู่ที่นี่อาบีจาน อาบีจานเป็นประเทศที่หากินง่าย หาอะไรกินง่ายนะคะ รวมๆแล้วทั้งหมดก็จ่ายไปก็ไม่แพงมากค่ะ ราคาก็เหมาะสม โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรขอให้เพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ แล้วเพื่อนๆอยากรู้อะไรเกี่ยวกับอาบิจานก็บอกแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ขอฝากช่องด้วยนะคะ ช่องมาดามปอย Channel มาดามปอย ABJ Channel อย่าลืมกันนะคะ กดไลค์ กด Subscribe ให้มาดามปอยด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้มาดามปอยด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน See you next time See you next clip.